โดยก่อนหน้านี้เวลาเที่ยงวันที่ 1 ตุลาคม 2567 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเกิดเหตุไฟไหม้รถบัสทัศนศึกษาของนักเรียนบนถนนวิภาวดีรังสิตฝั่งขาเข้า ก่อนต่อมาทราบว่าเป็นรถบัสโดยสารนักเรียนทัศนศึกษา โดยพบว่ารถที่เกิดเหตุเป็น1ใน 3 ของรถบัสที่ทางโรงเรียนใช้เดินทางในการทัศนศึกษานับเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ ทั้งนี้ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบกล้องวงจรปิดพบรถบัสทัศนศึกษาของโรงเรียนวิ่งตามกันมา 3 คัน จากนั้นหนึ่งในรถบัสทัศนศึกษาเมื่อมาถึงบริเวณจุดเกิดเหตุพบว่ารถบัสทัศนศึกษาคันที่ 2 ที่วิ่งอยู่ตรงกลางจู่ๆเกิดส่ายไปมาจนถลาไปเลนด้านขวาของถนนหลังจากรถมีอาการส่ายเสียหลักไปชนกับรถยนต์อีกคัน จากนั้นก็เริ่มมีกลุ่มควันและประกายไฟก่อนจะไหม้และลุกลามไปทั่วห้องโดยสารหลังจากที่เพลิงสงบสภาพรถในระหว่างการตรวจสอบเบื้องต้นโดยรถคันนี้ใช้แก๊ส NGV โดยถังแก๊สนี้ใช้งานมาแล้ว 15 ปี และจะหมดอายุในปี 2569 สำหรับเหตุการณ์ในการเกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้ต้องรอผลการพิสูจน์หลักฐานของเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกครั้งว่าเกิดจากสาเหตุอะไร แต่รถคันนี้ได้ทำประกันชั้น 3 เบื้องต้นเยียวยาของประกันในส่วนของคนเจ็บรายละไม่เกิน 80,000 บาท กรณีเสียชีวิตรายละ 500,000 บาท ส่วนทางด้านคนขับได้ทำการมอบตัวกับทางตำรวจและถูกแจ้ง 4 ข้อหา ขณะที่เด็กๆที่รอดชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้ล่าสุดเดินทางกลับถึงบ้านจังหวัดอุทัยธานีช่วงเวลา 3 ทุ่มที่ผ่านมา